สวัสดีครับน้องก๊อฟครับน้องก๊อฟอินดินโคราชครับ Good morning Guten Morgen 你好你好こんにちはこんばんはเศร้าๆฟังหน่อยครับเสียงพิณครับพี่น้องครับ เป็นไง สวัสดีครับท่านนายกครับ ท่านนายกชัยนรงค์กันหาครับ แม่นบ่ นายกเนาะ เออ เราฟังชัดเจนบ่ครับพี่น้อง บ้าน ขามสองข้อนดอนสวรรค์นะเราฟังชัดเจนบ่ <laughs> มาอย่างน้อเศร้าๆผู้หมวด ผม หมวดอูครับ ชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติครับพี่น้องครับ สาวๆมีโอกาส ก็จะมาแบ่งปันแนวความคิดแนวความรู้ครับ จากไหนครับ จากพ่อรวยสอนลงทุน หนังสือสามเล่มมี เศรษฐีชี้ทางรวย พ่อรวยสอนลงทุน และก็นับปริญญาฮิว วันนี้พ่อรวยสอนลงทุน เกี่ยวกับเรื่องว่า ทำไมต้องสร้างเครือข่าย สวัสดีครับคุณประพันธ์เดี่ยมประชาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกว่ากาแฟอินดีมคอฟฟี่พัด คือเห็นได้แก้วผู้หมวด นี่ไง มีเห็ดหลินจือ มีขมิ้นชัน มีสาหร่ายคลอเรล่า มีคอลลาเจนเปปไทด์ แมกนีเซียมหญ้าหวาน สมุนไพรพวกนี้ ส่งเสริมสุขภาพ ชุ่มคอครับ หอมหวานครับพี่น้องครับ หอมหวาน หวานมากไหมไม่มากครับ เขาเรียกว่ากลมกล่อม กำลังดี ได้กินกาแฟอินดีมคอฟฟี่พัดแล้วเนี่ยกับกาแฟอื่น คือแต่แล้วมันมันรสชาติไม่เหมือนกาแฟอินดีมเลยครับ พอกินแล้วโอเคสุดยอดเลย เนาะ เดี๋ยวว่าทำไมต้องสร้างเครือข่ายมันเป็นยังไง เดี๋ยวพวกเราไปกันเนาะ อ่ะอาจารย์นักดนตรีไปแล้ว <laughs> สวัสดีหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับต้องขอบคุณด้วยความ ก็เรียกอะไร ความเต็มใจนะครับขอบคุณด้วยความเต็มใจแล้วก็ หลายๆคนที่เข้ามา แบ่งปัน เข้ามาเสนอแนวความคิดเข้ามาอะไรต่างๆเขาเรียกว่าเข้ามาให้กำลังใจเนาะต้องขอขอบคุณนะครับที่สำคัญเข้ามาแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือพี่น้องต้องกดไลค์กดแชร์ว้าวกาแฟครับ กาแฟที่ผมชงดื่มเช้าๆกินเขาเรียกกาแฟของอินดีมคอฟฟี่พัทเขา ส่งเสริมสุขภาพกินกาแฟแล้วได้สุขภาพดีขึ้นแล้วได้สตังค์คืนอีก ได้สตังค์คืนเข้า กระเป๋าตัวเองอ่ะ ทุกศุกร์ที่สองของเดือนโอ้สุดยอดมาก ทำไมต้องสร้างเครือข่าย เออสวัสดีครับคุณจิตราครับ ทำไมต้องสร้างเครือข่าย พี่น้องครับหนังสือพอหยิบหนังสือมาทุกคนคิดว่ามันคง น่าปวดหัวแต่มันไม่น่าปวดหัวนะครับ ผมจะย้อนกลับไปพี่น้องครับเมื่อหลายพันปีมาแล้ว เมื่อหลายพันปีพี่น้องถ้าคนพี่น้องถ้าดูไม่ว่าจะอ่านหนังสือ หรือดู เกี่ยวกับเรื่องต่างๆถ้าอ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะ พี่น้องจำได้ไหมหยินซีฮ่องเต้ หรือสามก๊กก็เดี๋ยวเหมือนกันแล้วกันไม่ว่าจะเป็นสามสามก๊กหยินซีฮ่องเต้เขาสร้างเครือข่ายทั้งนั้นนะครับ เขาสร้างเครือข่ายขึ้นมาสร้างตัวสร้างตนแล้วทัวเขาเพื่ออะไร เพื่อที่จะครองอาณาจักร เพื่อครองอาณาจักรแล้วทำให้เขาอะไร กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง กลายเป็นคนชื่อมีชื่อเสียงผู้หมวด สมัยก่อนเขาลบล่าขาฟันกันได้ล่ะค่ะมันจะมีชื่อเสียงที่ไหนครับนั่นคือสมัยเก่าสมัยอดีตแต่เราเรียนรู้สิ่งที่เป็นอดีต เอาอดีตมาปรับใช้ เอาอดีตมาปรับใช้แล้วทำให้ตัวเองสามารถที่จะพันตัวเองพันตัวเองพัฒนาตัวเอง กลายเป็นอะไรครับ นี่ครับ ผมไปรู้ความลับจากไหนครับ คุณยศจันทนาเสวีสามสิบแปดล้าน ความลับของแกเคล็ดลับของแกก็คือแกสร้างเครือข่ายขึ้นมาก่อน คุณยศ คุณโอสมิธบุญชัยซอนัทพี่ณัฐมนต์ของเราเนี่ย สามคนที่ผู้ง่ายคือรายได้ยี่สิบล้านขึ้น คุณยศสามสิบแปดล้าน คุณโอสมิธบุญชัยสามสิบล้านกว่ามึงเลยเกือบจะเท่าคุณยศแล้ว นะครับคุณซอณัฐมนต์ก็เหมือนกันยี่สิบล้านกว่าก็จะเรียงลำไล่กันมาไล่กันมาอยู่ในไหน อยู่ในอินดี้โปรเจกต์เนี่ย เขาทำยังไง เขาสร้างเครือข่ายขึ้นมาก่อน นี่คือความลับเอาแล้วมันเป็นยังไงผู้หมวด มันไปตรงกับของเก่า พี่น้องครับหยินซีฮ่องเต้ หยินซีฮ่องเต้ก็คือจักรพรรดิองค์หนึ่งอยู่ในประเทศจีน แล้วเขาสามารถทำให้ตัวเองกลายเป็นจักรพรรดิก็เรียกกลายเป็นผู้ที่ครอบครองแผ่นดินจีนได้ยังไง มีขุนนางคนหนึ่ง ขุนนางคนนั้นก็คือหลี่ปู่เว่ย เนาะพี่น้องกลับไปอ่านดูทำไมถึงเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังพอดีผมเป็นชมคนชอบอ่านหนังสือครับ <laughs> ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ไปเจอนะครับก็เลยไปเจอ นะครับหนังสือเล่มหนึ่งสวัสดีครับน้องแอดครับหลี่ปูเว่ยคือขุนนางคนหนึ่งที่เขาสามารถ เป็นเครื่องจักรสำคัญ เขาสร้างเครือข่ายอะไรครับ เขาสร้างสื่อเคอ เครือข่ายในสมัยหลี่ปูเว่ยในสมัยยินซีฮ่องเต้นั่นก็คือสื่อเคอครับพี่น้องครับ มันอย่างน้อผู้หมวดสื่อเคอมันอีหยัง ว้ายมันมาจากวันจังไหนสื่อเคอผู้หมวดอย่างหัวจักสื่อเคอ สื่อเคอ ในสมัยก่อนมันคือยังไง สื่อเคอในสมัยก่อนที่สมัยยินซีฮ่องเต้เนี่ยก็คือ ไม่ว่าคุณจะเก่งเรื่องการขาย ไม่ว่าคุณจะเก่งเรื่อง งัดแงะไม่ว่าคุณจะเก่งเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็คือทุกอย่างก็คือสายสืบ เป็นสายสืบเป็นเครือข่ายเป็นสิ่งที่นำสารเป็นพลนำสารทุกสิ่งทุกอย่างเยอะแยะไปหมดเลย ประมาณ สามพัน กว่าคน สิ่งที่หลี่ปูเว่ยพ่อค้าแกสร้างไว้ก็คือสื่อเคอนี่แหละ ให้มีอยู่ทุกเมืองเลย ให้มีอยู่ทุกเมืองเลยอ้าวสมมติว่าไปอยู่แถว อ่าไปอยู่แถวซือปงซือปอหรือไปอยู่แถวชุมพงชุมพรนู่นแต่ละคนเก่งหลายๆด้าน เนาะผมยกตัวอย่างเนาะ สื่อเคอนี่คือเก่งหลายด้านเอามาเป็นอะไรครับเป็นสมัครพรรคพวกก็เรียกว่าสื่อเคอ แล้วสิ่งที่สำคัญ สื่อเคอแต่ละคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นสินทรัพย์นะ ในปัจจุบันนี้เขาเรียกสินทรัพย์สินทรัพย์คืออะไร สินทรัพย์ก็คือสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ เอ้า ผู้หมวดสมัยก่อนสื่อเคอมันสร้างรายได้จังไหน อ้าวคุณค้าผ้าไหมใช่ไหม คุณเลี้ยงแกะเลี้ยงอูฐใช่ไหมเมื่อคุณเลี้ยงแกะเลี้ยงอูฐคุณเอาแกะเอาอูฐเข้ามาขายในเมือง แถวไหนแถวเมืองไทยซานจงซานอะไรต่างๆสมัยก่อนเนี่ย แล้วก็แลกเปลี่ยนกันพอเรียกเปลี่ยนกันนอกจากขายแกะขายอูฐแล้วสิ่งที่ได้คืออะไร ผ้าไหมอัญมณีแลกเปลี่ยนกันเสร็จแล้วข่าว ข่าวอะไรครับ ข่าวไม่ว่าเป็นกำลังทหาร ข่าวเกี่ยวกับเรื่องพลเมือง พลเมืองแถวนี้ติดโควิดหรือเปล่าเออติดโควิดไม่ติดโควิดพลเมืองนี้เป็นยังไง นั่นก็คือข่าวมาจากไหนจากพ่อค้า พ่อค้าอะไรครับ พ่อค้าอูฐพ่อค้าอัญมณีพ่อค้าผ้าไหม พ่อค้าอะไรครับพวกเครื่องเทศ นั่นคือสื่อเคอเมื่อหลายพันปีที่ผ่านมา เอาละปัจจุบันเห็นยังไงผู้หมวด คุณยศมันคือได้สามสิบแปดล้าน คุณโอสมิธบุญชัยสามสิบกว่าล้านทอนัททำไมได้เกือบสามสิบกว่าล้านประเทศจังไหนครับ อยู่ในอินดี้โปรเจกต์นี่ครับ แมนบอกผู้หมวดแมนครับจริงๆ ผมมาสัมผัสแล้วผมได้สัมผัสแล้วจริงๆก็คือความลับที่คุณยศเขาบอก ก็คือเขาสร้างเครือข่าย สร้างเครือข่ายยังไงคุณยศก็ไปบอกพี่บอกน้องได้เรื่องราวดีๆ มีเรื่องราวดีๆคุณยศก็ไปนำเสนอ ไปเสนอภาคเหนืออีสานกลางใต้คุณยศก็ไปทุกที่ครับ เนาะพี่น้องที่ที่อยู่ก่อนคงจะเห็น ไปตัวนี้อ่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนครับไปหาดยงไปหาดใหญ่ หรือจะไปที่ภูเก็ต พี่น้องสังเกตไหมก็คืออะไร ไปให้แนวความคิด ไปให้แนวความรู้ก็คือนำเสนอ แลกเปลี่ยน เมื่อเรียกเปลี่ยนแล้ว หลายๆคนมองเห็นโอกาส เมื่อพี่น้องมองเห็นโอกาสเสร็จก็กลายอะไรก็กลายเป็นสื่อคือสมัยก่อนก็คือกลายเป็นเครือข่าย เมื่อกลายเป็นเครือข่ายครับพี่น้องครับเป็นไงต่อ คุณเป็นการ สวัสดีครับน้องการ์ตูนครับก็คือการสร้างเครือข่าย การทำให้ตัวเองมาเป็นเครือข่าย การให้ตัวเองมีธุรกิจ เป็นเครือข่ายมีธุรกิจแล้วตัวเองสร้างตัวสร้างตนก็กลายอะไร ก็จะเกิดสินทรัพย์ก็จะเกิดรายได้ก็จะเกิดผลลัพธ์เมื่อเกิดรายได้เกิดผลลัพธ์เป็นไงเป็นองค์กร เป็นองค์กรเป็นทีมงาน ก็เรียกว่ากลายเป็นบริษัท สมัยก่อน สื่อเครือสมัยก่อนเป็นบริษัทหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่มันเป็นสิ่งที่สามารถ แลกเปลี่ยนก็เรียกวินวินชนะทั้งคู่ ตัวสื่อเครือก็ได้สินค้ามาขาย ตัวเจ้าของสื่อเครือก็คือตัวหลี่ปู่เว่ย พ่อของยินซีฮ่องเต้เนี่ย ก็สามารถที่จะได้ข่าวจาก ขุนนางคนนั้น ได้ข่าวจากพ่อค้าคนนั้นก็แลกเปลี่ยนกัน พอคุณนางคนไหนมีข่าวเยอะมีข้อมูลเยอะเสร็จปั๊บตำแหน่งก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เมื่อตำแหน่งเขาเพิ่มขึ้นไปครับเขาก็ได้ขายสินค้า เขาก็ได้ขายผ้าไหมเขาก็ได้ขายแกะขายอูฐขายเครื่องทุ่งเครื่องเทศแล้วตำแหน่งก็เพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นเขาก็กระจายสิครับ เกิดการแลกเปลี่ยนอ๋อบ้านนี้มีปลาขาย ด้านนี้มีอูฐขายด้านนี้มีเนื้อแกะขายอันนี้น้ำมันสนขายเนี่ยแลกเปลี่ยนกัน เกิดการแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจก็เพิ่มขึ้น นั่นเห็นไง ปากท้องพี่น้องก็คือหมายความว่าทุกคนก็คือรู้จักทำมาค้าขาย การนำมาค้าขายสมัยก่อนก็เลยต้องไปฆ่ากันบ่ต้องรบกันบ่หมดไม่ใช่ ลีปูเว่ยเนี่ยเอาสื่อเคอเนี่ยเป็นสื่อกลางนำพาที่จะนำพ่อค้าเข้าไปสู่แต่ละเมือง ก็คือในตัวนั้นน่ะ ตัวสื่อเคอเอง นอกจากจะเป็นพ่อค้าแล้วก็เป็นพลนำสารในตัว เป็นพ่อค้าเป็นพลนำสารเป็นหลายๆอย่างเป็นทหารในตัวด้วย อืม ก็เรียกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ในองค์รวม องค์รวมเดียวกัน แล้วก็สามารถกระจาย ส่งต่อ ส่งต่อสื่อสาร ให้กันได้ก็คือหมายความว่าอย่างน้องการ์ตูนน้องพันวลินเนี่ย พอน้องการ์ตูนพันวลินเป็นสื่อเคอ หลังจากที่ตัวเองพูดง่ายคือตัวเองไปแล้ว มรดกตกทอดที่ตัวเองเป็นก็สามารถที่จะถ่ายทอด ให้ลูกหลานญาติพี่น้องได้โดยมีเงื่อนไขว่า คุณต้องทำตามนี้นะคุณต้องส่งผ้าไหมนะ คุณต้องเอาเกี่ยวกับเครื่องเทศนำส่งเหมือนเดิมนะอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรครับมรดกตกทอด เหมือนกันเลยครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เหมือนกัน อินดิมโปรเจกต์ เมื่อพี่น้องกินกาแฟแล้ว พอตัวเองว่าหนูก็ไม่ชอบกาแฟผู้หมวดเหตุจังไดหนูไม่ชอบกาแฟเอา ชอบแต่งหน้าไหมล่ะถ้าชอบแต่งหน้าก็เอาครีมนี้ไป โดเดครีมไปทาหน้าเออ ใช่ตัวนี้ก็จำเป็นเหมือนกันทาตอนไหนหน้าหนาวทาหน้านี่ก็ได้ บอกตอนไหนตอนที่มันหมดก็ไปซื้อใหม่หรือกิน เกียร์เอ็กเนี่ยตอนที่ไหนตอนนี้โควิด ระบาด ป้องกัน ให้มีไว้ประจำบ้าน หลังอาหารกินแล้วทานลงไปครับ ช่วยได้เจ็ดอย่างเลย นะครับสรรพคุณเจ็ดอย่างรายละเอียดอยากรู้ถามน้องพันวลินดู เนาะ <laughs> ผู้หมวดขึ้นโยนมาให้น้องการ์ตูน ผมอยากให้พี่ให้น้องมี การเชื่อมสัมพันธ์ ได้แนวความรู้แนวความคิดจากน้องการ์ตูนหรือหลายคนที่เขาส่งอะไรครับ ส่งลิงก์ส่งแชร์ส่งไลค์ตัวนี้ไปให้พี่น้องก็จะได้ความสัมพันธ์ เชื่อมความสัมพันธ์กับเขาก็จะได้ตอบกันมีอะไรจะได้ส่งต่อ ผู้หมวดเกณฑ์จังสันนี่ก็เรียกว่าเป็นศิลปะครับ <laughs> ศิลปะอย่างหนึ่ง ในการอะไรครับในการส่งต่อ ในการส่งสารในการสื่อสารที่จะให้พี่ให้น้อง เชื่อมต่อกัน หรือไปหาใครครับน้องก๊อฟโคราช คนที่อยู่โคราชนะอยู่ใกล้น้องก๊อฟก็ กดไปทักไปนะ ว่าทำยังไงจะได้มีรายได้เหมือนกับ หลายๆคนที่อยู่นี่ที่เขาทำไงได้วันละสี่หมื่น เดือนละล้านสองก็ทำยังไง นั่นก็คือเขารู้จักการสร้างเครือข่าย เอ้าแล้วสิสร้างเครือข่ายได้ยังไงครับเหมือนหลีปูเว่ยเหมือนสื่อเครือปัจจุบันมีแล้วครับ ปัจจุบันมีแล้วเมื่อมันมีหลายพันปีมาแล้วแต่พวกเราไม่รู้เฉยๆ แต่เมื่อรู้แล้วครับผมก็เลยมา ขยายต่อ มากระตุ้นมาเตือนต่อเอ้าเบิ้งยังไหนผู้หมวด พี่น้องเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นไหมครับ พี่น้องเห็นน้ำมันปตทไหมครับหรืออะไรทุกอย่างเขาก็เลยเขาทำเครือข่าย เมื่อเครือข่ายเสร็จก็มีทำระบบ มีทำระบบ มีระบบอินดีมีระบบไหมมีครับ มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์อินดีมก็มีระบบให้ เมื่อเขามีระบบให้อินดีมโปรเจกต์เขามีให้ พี่น้องมาศึกษาดูนะครับว่า ทำยังไง จะทำได้วันละสี่หมื่นเดือนละล้านสองทำยังไง เดือนละล้านสอง วันละสี่หมื่นทำไงนี่ครับในอินดีมโปรเจกต์มีก็คือพี่น้องเข้ามาสร้างเครือข่าย เซเว่นอีเลฟเว่นเวลาเขาสร้างเครือข่ายเขาทำยังไงลงทุนเยอะไหมครับ สามล้านสี่สามล้านห้านะครับ นั่นเซเว่นแต่นี้ลงทุนเท่าไหร่ครับ สองพันกว่าบาท ก็ลงทุนได้แล้วหรือจะขยับขึ้นหน่อยสองหมื่นกว่าบาทก็ได้แล้ว สองพันกว่าบาทรายได้ต่อวันเท่าไหร่วันละห้าพันสองนะ ถ้าสองหมื่นเท่าไหร่ครับสี่หมื่น เลือกเอา เซเว่น สามล้านกว่าสามล้านสี่สามล้านห้าวันหนึ่งเข้าเท่าไหร่พี่น้องไม่รู้ลองไปถามเขาดู <laughs> ผมไม่ได้เปิด <laughs> แต่ผมทำแบบนี้ นะ เพราะฉะนั้นอยากจะรู้รายละเอียดว่าทำยังไงจะได้วันละสี่หมื่นเดือนล้านสองหลายๆคนที่อยู่ในนี้ที่เข้ามาชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เขามีคำตอบให้พี่น้อง เพราะฉะนั้นครับ รายละเอียด ทุกสิ่งทุกอย่างมันมี ขอพี่น้องให้เลยครับ เอาตัวเองเข้าสู่ระบบ มาศึกษาเรียนรู้ เมื่อศึกษาเรียนรู้แล้วลงมือทำให้เวลามันด้วย อ้าวทำไมต้องให้เวลาหลักการบริหารพี่น้องจำได้ไหมครับ ซี เอ็ม มี man man ก็คือบุคลากร บุคลากรเป็นไงเป็นบุคคลที่ มีเขาเรียกว่ามี คุณธรรมวัฒนธรรมอะไรต่างๆไหมมี man นอกจากมี man อะไรครับอย่างที่สองครับ money money ก็คือเงินนะครับ เงินหมายความว่าเงินนี่ เงินที่คุณมาซื้อกิจการนี่ไง คุณเริ่มต้น สองพัน กว่าบาทนี่ไงอย่างที่สอง อย่างที่สามครับ ตัวที่สามก็คือ การบริหารจัดการ ตัวที่สี่ก็คือ นี่แหละก็คือตัวสินค้าเนี่ยก็คือวัสดุอุปกรณ์นี่แหละ พี่มีสี่อย่าง สี่ เอ็ม เนี่ย พี่ก็สามารถบริหารจัดการกิจการของพี่ได้แล้วสื่อเครือของพี่ ทุกคนมีสื่อเครือทุกคนมีองค์กรทุกคนสร้างเครือข่ายเมื่อสร้างเครือข่ายก็บริหารจัดการเอง แล้วที่เหลือผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้น เมื่อผลลัพธ์เกิดขึ้นเป็นไงครับมันก็เกิดเครือข่าย พี่น้องสร้างคะแนนสะสมเป็นแล้วก็เรียกว่าทำการทำนี้เป็นอะไรครับ เป็นการวิ่งมาราธอนหรือการเดินมาราธอนก็แล้วกัน การจะเดินขึ้นสู่เขายอดเขา เมื่อพี่น้องเริ่มต้นก้าวแรก ก้าวที่สองก้าวที่สามไปเรื่อยๆขอแต่อย่าล้มเลิก พี่น้องก็ถึงเป้าหมายแน่นอน วันนี้ ก็สมควรกับเวลาเนาะผู้หมวดก็ให้หน่อยแต่ครึ่งชั่วโมงหนึ่งเอาคำนี้พอ <laughs> เอาอะไรแค่นี้พอแล้ว ส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือพี่น้องก็ต้องไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วลงมือทำนะครับเพราะเราแบ่งปันกันเอาเวลาที่มีเนี่ยแบ่งปันกันแล้วส่วนที่เหลือเราก็ไปศึกษาลงมือทำเรียนรู้ทำกฎพื้นฐาน แต่ละคนเพราะอะไรเพราะลงสนามแข่งขันแล้ว เมื่อขึ้นเวทีชก คุณต้องชนะ ไม่ใช่คุณแพ้ จะชนะแบบไหนมันแล้วแต่เป้าหมายเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน นิ้วมือห้านิ้วยังยาวไม่เท่ากันเลยเป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ทุกคนมีเป้าหมาย เมื่อมีเป้าหมายคุณต้องก็ต้องเรียนรู้เมื่อเรียนรู้ลงมือทำลงมือปฏิบัติ ก็เรียกว่าอะไรครับ เป้าหมายต้องยืนหยัด การปฏิบัติต้องยืดหยุ่น สวัสดีครับน้องหน่อยครับขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณครับแล้วที่สำคัญหลายๆคนเป็นคนเก่งทั้งนั้นครับ โอ้สวัสดีครับ คุณธนกิจวงวิชา ปีนี้ไม่ได้ไปอบรมบ่ เนอะเอาเอาอายุยังหน่อยอยู่ <laughs> หลายๆคนที่ เอ่อก็เรียกว่าเป็น นักเรียนพลตำรวจพอถึงอายุห้าสิบสาม ก็ต้องไปอบรมในเรียนในร้อยเนาะหลายๆคนก็รุ่นน้อง รุ่นเพื่อนเดียวกันหลายๆคนก็ได้ไปอบรมนะครับก็ อบรมที่ไหนนู่นน่ะที่ สุโขทัยก็เรียกคอฟหกก็ขอแสดงความยินดีด้วย ก็ตั้งใจนะครับตั้งใจแล้วก็ตามเวลาที่เขากำหนดให้ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองเอาความรู้ที่เราได้มาเสร็จก็ไปถ่ายทอด แลกเปลี่ยนกันเมื่อแลกเปลี่ยนกันพอถึงเวลากำหนดเราก็ได้เอง มันก็เหมือนกัน การสร้างสื่อคือ การสร้างเครือข่ายนี่แหละก็คือที่มาของทำไมต้องสร้างเครือข่าย ผมก็ยกตัวอย่างเมื่อหลายพันปีมาแล้วมันคือบทเรียน และปัจจุบันก็คือบทเรียน ในหนังสือพ่อรวยสอนลงทุนเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องสร้างเครือข่าย มันจะทำก็เรียกเกิดแรงทวี ทำให้เราสามารถสร้างรายได้ขึ้นมาได้ไวได้เร็วแล้วทำไมถึงจะได้ วันละสี่หมื่นเดือนละล้านสองเหมือนหลายๆคนที่อยู่ในอินดีมโปรเจกต์ ขอให้ท่านจงโชคดี มีเงินล้าน พอพี่น้องออกจากบ้านนั่น ให้เงินล้านเข้ากระเป๋านะครับนี่ไงครับที่รัก สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>